เสียงอ่านพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เรื่อง โคตมะพุทธวงศ์ ว่าด้วยพระประวัติของพระโคดมพุทธเจ้า ในการบัดนี้ ตถาคต เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นามว่าโคดม เจริญในศากยสกุล บำเพ็ญความเพียรแล้ว ได้บรรลุสัมโพธิญาณอันประเสริฐ ผู้อันพรหมทูลอาราธนาแล้วประกาศพระธรรมจักร เทวดาและมนุษย์ประมาณ สิบแปด โกฏ ได้บรรลุธรรมครั้งที่หนึ่ง จากนั้นเราเมื่อแสดงธรรมในสมาคมเทวดาและมนุษย์ การบรรลุธรรมครั้งที่สอง ไม่ต้องกล่าวถึงจำนวน ต่อมาในคราวที่เรากล่าวสอนบุตรของเรา บัดนี้ ณ ที่นี้แล การบรรลุธรรมครั้งที่สาม ไม่ต้องกล่าวถึงจำนวน เรามีการประชุมสาวก ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ครั้งเดียว ภิกษุประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ได้มาประชุมกัน เราผู้ปราศจากมลทิน รุ่งเรืองอยู่ในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ ให้สิ่งที่ปรารถนาทุกอย่างเหมือนแก้วสารพัดนึก ให้สิ่งที่ต้องการทั้งปวงฉะนั้น เราประกาศอริยสัจสี่ เพื่ออนุเคราะห์สัตว์ทั้งหลาย ผู้หวังผล ผู้แสวงธรรมเป็นเครื่องละความพอใจในภพ เทวดาและมนุษย์ประมาณ สองแสนองค์ได้บรรลุธรรม การบรรลุธรรมครั้งละองค์สององค์นับจำนวนไม่ได้เลย คำสั่งสอนของเราผู้เป็นศากยมุนี กว้างขวางรู้กันโดยมาก เจริญแพร่หลาย งอกงามดี บริสุทธิ์ผ่องแผ้วในโลกนี้ ภิกษุหลายร้อยรูปเป็นผู้ไม่มีอาสวะ สิ้นราคะ มีจิตสงบ ตั้งมั่น แวดล้อมเราทุกเมื่อ ในการนี้ บัดนี้ ภิกษุเหล่าใด เป็นพระเสขะ ยังไม่บรรลุอรหันตผล ละภพมนุษย์ไป ภิกษุเหล่านั้น ถูกวิญญูชนตำหนิ นรชนทั้งหลาย ชมเชยทางพระอริยะ ยินดีในธรรมทุกเมื่อ มีความรุ่งเรือง ถึงจะท่องเที่ยวอยู่ในสังสาร ก็จักบรรลุได้ กรุงของเราชื่อกบิลพัส พระเจ้าสุทโธทนะ เป็นพระบิดาของเรา พระมารดาบังเกิดเกล้าของเรา ชาวโลกเรียกพระนามว่ามายาเทวี เราครองฆราวาสอยู่ ยี่สิบเก้า ปี มีปราสาทที่อุดมอยู่สามหลัง คือ สุจันทปราสาท โกกนุทปราสาท และ โกจะปราสาท มีนางสนมกำนัล สี่หมื่นนาง ล้วนประดับประดาสวยงาม พระมเหสีของเราชื่อว่ายโสธารา พระโอรสของเราชื่อว่า ราหุล เราเห็นนิมิตสี่ประการ จึงทรงราชพาหนะคือม้าออกผนวดแล้ว ได้บำเพ็ญเพียรประพฤติทุกรกิริยาอยู่หกปี จึงได้บรรลุพระโพธิญาณ เราเป็นพระชินสีห์ประกาศพระธรรมจักรที่ป่าอิสิปตมฤคทายวัน เขตกรุงพาราณสี เราเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชื่อว่าโคดม เป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ ภิกษุสองรูปชื่ออุปติสสะและโกลิตะ เป็นอัครสาวกของเรา ภิกษุชื่ออานนท์ เป็นอุปถากอยู่ในสำนักของเรา ภิกษุณีชื่อเขมา และภิกษุณีชื่ออุบลวรรณาเป็นอัครสาวิกา จิตตคหบดีอุบาสก และหัตถกะคหบดีอุบาสก ชาวเมืองอารวีเป็นอัครอุปถาก นันทมารดาอุบาสิกา และอุตราอุบาสิกาเป็นอัครอุปทายิกา เราบรรลุสัมโพธิญาณอย่างประเสริฐ ที่โคนต้นอสันทพฤกษ์ เรามีรัศมีวาหนึ่ง ฟุ้งขึ้นไปสิบหกศอกทุกเมื่อ บัดนี้ อายุของเรามีน้อยประมาณหนึ่งร้อยปี ถึงเราจะดำรงอยู่เพียงนั้น ก็ช่วยหมู่ชนให้ข้ามพ้นได้เป็นจำนวนมาก เราตั้งคบเพลิงคือธรรม ไว้สำหรับให้คนรุ่นหลังได้ตรัสรู้ อีกไม่นานเลย แม้เรากับสงฆ์สาวกก็จักปรินิพพานณที่นี้ เหมือนไฟซึ่งเชื้อดับไป คู่อัครสาวกเป็นต้นเหล่านั้น มีเดช ไม่มีอะไรเทียบเคียง มียศและกำลัง เรามีร่างกายทรงไว้ซึ่งคุณ มีร่างกายวิจิตรด้วยพระลักษณะอันประเสริฐ สามสิบสอง ประการ ขออภัยค่ะ มีร่างกายวิจิตรด้วยพระลักษณะอันประเสริฐ สามสิบสอง ประการ เรามีรัศมีหกประการ สว่างไสวไปทั่วทั้งสิบทิศ ดุจดวงอาทิตย์ ทุกอย่างล้วนจากอันตรธานไปหมดสิ้น สังขารทั้งปวง เป็นสภาพว่างเปล่าหนอ ฉะนี้แล ข้อความจากพระไตรปิฎกเล่มที่ สามสิบสาม ขุททกนิกาย อปทานะ ภาคสอง พุทธวังสะ จริยาปิฎก เสียงอ่านโดยบัวสวรรค์